มัน เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย อัดไปอัดมา คือแบบเลเวลจนตัน เอ้ยยังไม่ตัน เลเวลจนถึงห้าแล้ว ทำ quest ไปเยอะมากเกือบสองชั่วโมง ทีเนี้ยพอผมจะแบบผมบอกว่าอาจะกลับมาบ้าน เพื่อที่จะ มาทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ค่อยจะปิดคลิป แต่ปรากฏว่าผมมาถึงตรงนี้ปั๊บ เกิดอาการจอฟ้าขึ้น และสิ่งที่ผมอัดมาก็คือหายหมดเลย ซึ่ง ผมหงุดหงิดมาก หงุดหงิดที่สุด โอ้ย และรถคันนี้ก็ ใช้เวลาประกอบนานด้วยเนี่ย เกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย แล้วก็ได้ขีปนาวุธมาเต็มไปหมดเลย นะ เรื่องก็ประมาณที่เรามีแบบไม่จำกัดอะนะ ปืนนี้ก็ไปสู้กับบอสมา แต่ก็น่าเสียดาย ทุกอย่างนั้นมันได้หายไปแล้ว น่าเสียดายที่สุด ไหน มาให้ระบายดิ มานี่ มาให้ระบายดิ มาให้ระบาย นะ มาให้ระบายดิ ไหน หงุดหงิดเหลือเกิน ไฟพังหมดเลยเนี่ย อัดไว้ตั้งนาน กูอัดไว้ตั้งนาน มา อัดไว้ตั้งนาน มา อัดไว้ตั้งนาน ตั้งนาน อัดไว้ตั้งนาน นะ เดี๋ยวค่อยเก็บ ไม่ไหวละ ไหนอีกอะ ไหนอีกอะ มาเด้ หมา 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 เฮ้ย เฮ้ย มีนี่ drop ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย มี drop ทั่วไปด้วยเว้ย เฮ้ย ดีเลย จะได้ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่บ้าน ในครั้งก่อนมีคนคอมเมนต์มาว่า พี่ครับ พี่ครับ มันมีตัว อ่า boost สำหรับสายพานลำเลียง ก็คือมันจะมีตัวเร่งสายพาน ซึ่งผมดูดูแล้วก็น่าจะเป็นไอ้ ให้ผมอ่านดูนะ ทำความเข้าใจดู ผมมองว่าน่าจะเป็น ตัวไหนอยู่ในหมวดไหนวะ อุปกรณ์เสริม น่าจะเป็นตัวนี้ นะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ มั้ง เพราะผมเองเนี่ย ก็มันไปเสียบไปแล้วนั่นคือสองตัวเนี่ย ผมเสียบไปแล้ว อ่า แล้วรถผมก็ใช้เป็นเมกาแบตเตอรี่สองก้อนเลยนะ ซึ่งสามารถอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันนะ นี่คือการดีไซน์เป็นไง ดีไซน์ที่ดีสุดยอดเลยไหม น่าจะได้เทียมทานเอาละเรามาดู quest กันต่อดีกว่าเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เราพังเลยคือแบบ คลิปพังยาวเลย เราก็เลยต้องมาอัดใหม่ซึ่งเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดที่สุด แล้วผมก็จะมารับ quest ซึ่ง quest ไกลแล้วอ่ะ อ่าไกลๆก็ลองไปดู เฮ้ยศัตรูเยอะดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป ขอชาร์จแบตก่อนนี่แหละอันนี้ปลดล็อกอีกแล้วเหรอไลแคน ไม่ไม่เรายังไม่พร้อม รับบล็อกไลแคนแต่เพิ่งปลดล็อกเลยอ่าที่จริงเนี่ยผมได้หลายวันมาแล้วล่ะเป็นสัปดาห์แล้วมั้งผมได้ทำการโพลรูปลงไปให้แบบโหวตคนไหนว่าอยากให้ผมเล่นเกมไหน มีอยู่สี่เกมเลยนะอ่าอันดับแรกก็ Terratech Dead by Daylight เกม Raft แล้วอะไรอีกเกมหนึ่งวะแล้วก็น่าจะเป็นเกม Muck มั้งน่าจะเป็นเกม Muck นี่แหละเอ้ยไม่ใช่มันจะมีเกม Terratech เกม Raft Dead by Daylight แล้วก็ World of Warship ผมโหวตไว้ผมวางไว้สี่สี่เกมว่าจะให้ผมเล่นเกมไหนซึ่งผลปรากฏว่ามาแรงที่สุดก็คือ Terratech โหวตกันเต็มเลยนะส่วนที่เหลือก็ลองๆมาก็น่าจะเป็น Raft โอกาสหน้าเดี๋ยวไปหาเล่น Raft กันดีกว่า น่าจะพัก Terratech ไว้สักคลิปสองคลิปเนาะ <laughs> ไม่รู้สิมีคนโหวตมาก็ต้องเล่นนะนะ ตามใจเขา เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์พวกศัตรูก่อน มันเยอะมากเดี๋ยวบ้านเราพังเดี๋ยวกิจการแรกเราเจ๊งอีก มา รู้จักพวกน้อยเป็นเปล่าตายเลยเออสองครั้งใกล้ๆสองครั้งใกล้ๆเฮ้ยสองครั้งใกล้ เลเซอร์มีมั้ยตายตายเลเซอร์ ไม่รอด เออว่ะที่ดูอุปกรณ์วางไว้ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นู่น เก็บมาที่ดูดอุปกรณ์เออว่ะนี่ก็มีนี่ว่ะเอาวางวางขี่มานี่ปึ๊บ ศัตรูเยอะแล้วเนี่ยแถวเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันก่อน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาของเราเราต้องทวงคืนเวลากลับมาให้ได้ ผมจะพยายามเคลียร์ศัตรูออกจากบ้านให้หมดเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนครั้งที่แล้วที่ว่ามันมาทำลายระบบเหมืองแร่ของเรา เนี่ยเป็นอีกแล้วเนี่ย มันมาทำลายระบบเหมืองแร่เรามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต้องมาแวะมาดูทีนึงอ่ะอืม เพิ่มที่ขายอีกแล้ว เราคงต้องเพิ่มที่ขาย ไม่งั้นมันก็ไม่ทัน โอ้ พังหมดเลยพังหมดทั้งระบบ เอาตัว boost มาใส่หวังว่าผมจะพูดถูกนะที่ว่าไอ้ตัว boost อะตัวเร่งสายพานอะ ตัวนี้ใช่ไหม ว่าว่าผมจะหวังว่าผมจะใช้ถูกนะ น่าจะเร็วขึ้นอยู่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูแน่แหละสาเหตุที่เราต้องพยายามมาดูเหมืองแร่บ่อยๆเดี๋ยวมันจะเจ๊ง มันจะติดขัดเพราะว่ามันจะมีศัตรูมายิงแล้วก็แร่มันจะร่วง อ่า ถ้าแร่ที่ร่วงน่ะ ถ้าแร่ที่ร่วงเป็นแร่ที่เรายังไม่สกัดอันนั้นอันนั้นไม่เป็นไร เวลามันขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะได้ไม่ต้องแบบมาติดตรงหน้าเครื่องสกัด ไอ้เครื่องสกัดเนี่ย มันจะรับที่มันจะรับแต่แร่ที่ยังไม่สกัด ถ้าแร่สกัดแล้วอ่ะ มันจะไม่รับ อันนั้นแล้วผมต้องระวัง แต่ผมคงต้องหามาตรการมาเพิ่มก่อนอื่นเลยขอเคลียร์ศัตรูก่อนมันเยอะมาก ของพังเยอะไม่ดี โอ้ย อุ้ย อู้ เหี้ยปืนใหญ่สิบกระบอกแล้วมั้งเมื่อกี้ ตาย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  ไม่ยอมยิงวะไอ้ขีปนาวุธเวร ดูปืนใหญ่มันดิ อุ้ย mega battery แบบ mega battery ถึงขั้นแบตลดไปเกือบ หนึ่งขีด ถึงมันจะเล็งยากก็เถอะแต่ว่ามันแรงนะ เตือนไว้ก่อนเลย ไอ้ปืนใหญ่แบบนี้นะถึงมันจะไม่แม่นเท่าไหร่เล็งยากแต่ความแรงของจริง ทำ quest กันต่อไหนนะมาเจอศัตรูอีกแล้ว เออ อ้าว นี่มันเป็นศัตรูไม่ได้รับเชิญอะไรตัวเนี้ย ตาย ส่วนศัตรูนี้ก็คือ quest ของเรา ทำลายก่อนค่อยไปหา สไตล์เดิม ทำลายก่อนค่อยไปหาเอ้ยทำลายก่อนค่อยไปหา ไอ้ปืนโอ้โหใส่ได้พอดีด้วยฮ่าฮ่า ใส่ได้พอดีเลย ผมฆ่าให้คุณแล้ว อย่าจังไรอย่าจังไร อย่าจังไรเซ่ฮ่าฮ่า อ่าเรามาฟังบทต่อ โอเคเสร็จภารกิจ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับหัวก็ อุ้ยอะไรบ้างวะเนี่ย อาวุธ นี่อะไร อุปกรณ์เสริม เฮ้ย นี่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  แหม เอ ไอ ตัวนี้มันสุดยอดจริงๆนี่ไงแล้วตั้งไว้อย่างนี้เลยโอ้ย มันเป็นป้อมปืนเลยนะเว้ย ทำไปเล่นไปแต่เรายังไม่ใช้ตอนนี้เก็บไว้ก่อน เอาไว้ใช้ตอนที่เราได้ defense ใช่ป่ะ defense ศัตรูเราจะไปหาทำ quest ใกล้ๆก่อนอันนี้คืออะไร ตามหากล่องไอจะกด cancel ทำไมวะ ตามหากล่องกล่องก็อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เดินทางไปเดินทางไปนู่นเลยเดินทางไกลอีกแล้ว ศัตรู หรือเปล่า มับอ่าไม่มีศัตรูเอ้ยอะไรบ้างก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด หรือว่าเป็นเรื่องดี อันนี้น่าจะเป็นไอพ่นหรือเปล่าเกี่ยวกับการบินไอพ่นแน่ๆ ไอของนี่มันดีจริงๆเลยสองร้อยก็จะเลเวลสาม โอเคป่ะต่อไปเป็น quest อะไรนะ ไอขุดแร่อะไรเนี่ยต้องไป search อีกแล้วอ่ะยังไม่ search เว้ยเดี๋ยวเสียเวลา ป่ะไปทำ quest ต่อไปดีกว่า เห็นมาแต่ไกล ทดสอบไปแล้วอ่ะทดสอบบ่อยนะเราแรกๆก็งี้แหละ ไม่ให้เราทดสอบบ่อยมากครับพี่ครับมาทดสอบครับวันนี้ผมมาทดสอบห้าหมื่นห้าเลยเหรอ แหม เดินทางมาตั้งนานเดินทางมาตั้งไกล อ้าวใครวะ มาทำไมเนี่ย อ๋อเดี๋ยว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  มาหาเรื่องอะไรตรงนี้น่ะ คือมาได้เปล่ามามามา <laughs> มา มันค่อยจะโดดด้วย วิ่งลำบาก แตกไหมแตกไปเดี๋ยวเราไปร้านค้าใกล้ๆเพื่อที่จะโอ้ เพื่อที่ จะไปรับ quest ใหม่เนื่องจากว่า quest นี้มัน bug ผมไม่สามารถทำได้แต่ผมก็ได้แจ้ง bug ไปแล้วแหละ ไม่รู้ว่ามันจะแก้ไขให้ตอนไหน ตอนนี้ของเราก็เริ่มมีเยอะแล้วนะสิ่งที่ขาดก็คือ เลเวล อี เอ็กซ์ พี ไม่รู้ว่ามันจะอัพขั้นได้เมื่อไหร่ของอันนี้เป็นเลเซอร์นะ โอเคเก็บไว้ใครมาใกล้ๆอุ้ย คันอย่างใหญ่แป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้ปลดล็อกบล็อกจะไม่เอาหรอกเอานี่ก่อนหนึ่ง สองอะไรอะไรใครมาอีกแล้วอ๋อแขกรับเชิญ ค่ะครับพี่ ใช่ครับอุ้ย นั่นคือ quest ของเรานี่หว่า ครับพี่ <coughs> สังหารศัตรู สี่สิบตัว น่าสนใจ สังหารศัตรู สี่สิบตัว เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย มา มา ฟิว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 แตกแตกแตก แตกไปดิ อุ้ยเอ้ย ตายแล้วหนึ่งเอาเอาตายแล้วสอง มีสองหัวเหรอ ไหนอีกตัวหนึ่งอะ อ๋ออยู่นู่น ยิงถึงไหมเนี่ย อ่ามาละ ไม่ต้องไปให้ไหนไกลเลยมา เอา แตกยิงระยะไกลอีกในตัวหนึ่งตัวที่สามเอ้ยตัวที่สี่นี่ว่ะเออมันมีสองคอยตัวแรก อ้าว คันเล็กๆอ่ะ เลิกปล่อยมาได้แล้วนะ พวกคันเล็กๆเนี่ยไม่ชอบเลยแต่ก็แบตเราก็เหลือน้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป quest นู้นแล้วค่อยปักชาร์จแล้วกันอันนี้มันไอเขาให้ทำอะไรนะจัมน่าจะกระโดดอะไรสักอย่างกระโดดอะไรอ่ะอยากรู้จังเอาคันนี้ดูดีไหม อ๋อกระโดดทำความเร็วโอเคเข้าใจละ ก่อนอื่นก็จอดไปก่อนและและและก็และก็พลังงานแสงอาทิตย์อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ เยเค ของบล็อกนี้ดีจริงๆชาร์จชาร์จชาร์จ พอแล้วแหละ แล้วก็ประกอบรถคันเล็กๆจุ๊บ ประกอบรถบ่อยเหลือเกินเราเอ้ย อ่ะอย่างนี้ก็ได้วะ จะคว่ำทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยว่าความเร็วแบบนี้ไม่น่าจะถึง นี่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 ต้องติดสิ่งนี้ไปด้วย <laughs> ต้องติดสิ่งนี้ไปด้วยแล้วก็เอาพลังงานใส่ไปอันเดียวพอ ไหนดูดูดู ฮึบฮึบฮึบ อ้าวเป็นไงโหตามความคาดการณ์คาดการณ์ได้แม่นยำ ได้อะไรเนี่ย ของจิปาถะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่จิปาถะ เห็นอะไรไม่รู้แวบๆ อ๋อเป็นคอ อืมคอคู่ ไม่ค่อยได้ใช้แฮะส่วนมากจะคะจะใช้เป็น จะใช้เป็นคอเดียว เดี๋ยวมันเคล็ด อุ้ยอะไรเนี่ย ทำ quest แป๊บเดียวศัตรูล้อมรอบเต็มไปหมด เดี๋ยว อันนั้นคันสีดำตรงนี้ อ่าอันนี้คันสีดำ หาเรือไว้ก่อน จัดการคันสีดำยิงจากระยะไกล ยิงถึงไหมเนี่ยไม่ถึงเหรอต้องยืนบนเนินไม่ถึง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  อ่ามาใกล้ๆก็ได้มา เอา มาละ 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 มาละแตกแตกแตก อ้าว เลเวลสาม บับเก็บเก็บเก็บเสียดายของบล็อกนี้เรายังไม่ค่อยจะมีของสักเท่าไหร่เลเวลเรายังน้อย ไอตัวนึงอยู่ไหนอะตัวดำดำ ดำดำไหนวะฮัลโหล บล็อกน้อยนะเราเนี่ยโธ่แค่นี้ก็ขึ้นมาไม่ได้อะไรเนี่ย มันแตกยากจัง บ้าเอ้ยเลิกส่งไม้แล้วคันแบบเนี้ย นี่ โอ้ย ต้องรอมาทางนี้ต้องรอมาทางนี้ มานี่มา มานี่มา ไม่มาเว้ยมามามา ไปหาเรื่องชาวบ้าน ไม่ตาย ในแมปขึ้นอีกว่าขึ้นว่าอีกคันนึงอยู่ไหนวะ ด้านหน้านี่เหรอ ไหนวะ นี่ คันเล็กซะด้วย บอกว่าให้เลิกส่งมาคันแบบเนี้ยไม่คุ้มกับกระสุนที่ยิงไปหรอก อืม มันไม่คุ้มเพราะอะไรเพราะมันเล็กจริงไม่ค่อยจะโดนเนี่ยเออ เลิกยิงกันได้ยังครับยังไม่เลิกยังไม่เลิกไหนขอแจมด้วย ขอแจมหน่อย ขีปนาวุธยิงไม่ถึง อ่าแตกก็เหรอแตกไวจังรีบนะเนี่ยยังไม่ทำอะไรเยอะแยะฆ่าศัตรูได้แล้วเก้าตัว ต่อไปเราจะทำ quest อะไรต่ออันนี้มัน bug นะ quest นี้ bug บอกไว้ก่อนว่า bug เรายังไม่ทำจนกว่าเขาจะแก้ bug ให้กลับมารับ quest ต่อ นี่แหละเอาเศษไม้มาขายด้วยไม่รู้จะเอามาทำไมอุ้ย ใหญ่จังรับ quest ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรอมาทางนี้ มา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  มานี่เร็ว ไม่มาเหรอ ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม อ้าว แตกซะแล้วอุ้ยของเยอะดีเนี่ยล้อใหญ่ก็เวลาว่างๆจะพามาขายตอนนี้ยังต้องทำ quest ไปซะก่อนแบบแมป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 ไปเก็บมันมี quest เพิ่มไหม หรือว่ามันแล้วแต่สถานที่วะ เดี๋ยวเสร็จ quest นี้ก็น่าจะกลับบ้านซะก่อน อันนี้อยู่ทางนู้นไหนอะไรลงมา เนี่ยคันกระจี๊ดเดียว ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมคุ้มไหมที่ได้ยิงไปเนี่ย โอ้ ไม่คุ้มเลย เดินทาง กิโลเมตรกว่าๆอ้าวไป อะไรวะน้าอย่าบอกนะ บอสใหญ่ปะเนี่ยน่าจะเคยเจอไปแล้วมั้งเนี่ยครับครับสวัสดีครับครับพี่ว่าไงพี่ใช่พี่มาแล้วพี่ครับ ครับพี่ใช่พี่ครับอ่าฮะ ศัตรูเหรอ ศัตรูนี่ว่าอ้าว สบาย แป๊บเดียวเกลี้ยง อ่า เก็บเลยไหม เก็บเลยก็ได้ เดี๋ยวนะศัตรูใกล้ๆอีกตัวหนึ่ง ขึ้นว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงไหนวะ อ๋อมันนู้นเลย อยู่ไกลอยู่ ไม่เป็นไรมันอยู่ไกล เอ๊ะไหนอีกอะ ศัตรูทุกวันนี้เขายิ่งแปลกไปทุกวัน แปลกไม่แปลกรู้แล้วกัน มีแค่สองล้อกับคอนเดียว แค่นี้ก็ยังดีไซน์มาจะบ้าตาย บ้าเอ้ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกัน ไหนอะ ว่า งานงอกแน่ บอสใหญ่ซะด้วย พี่บ่นอะไรครับเนี่ยอ่านไม่ออก ฮะ เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้พังพังพัง พัง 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 เราเนี่ยจะพังแล้วเนี่ย พังแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ หมดยังเนี่ย โอ้เยอะเนี่ย เยอะเกิน เยอะเกิน แม่งบอกข้างนอกแล้วอ่ะ ต่อจากระยะไกล ต่อจากข้างในเรียบร้อย เรียบร้อยเลี่ยงแล้วเลี่ยงแล้ว บอสมันแข็งมากเลยเนี่ย แป๊บนึงจัดการตัวน่ารำคาญก่อน โคตรแข็ง แข็ง พอ อืม โอ้โหแม่งตอนเป็นแมลงวันเลย เหนื่อยเหนื่อยไม่ถึง มา สี่สี่ เรียบร้อยเรียบร้อย อืมถ้าไม่ฆ่าบอสนี่ ก็โผล่มาเรื่อยๆใช่ไหม โหเจ็บเลย โอ้